ที่ห้องปฏิบัติการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายประจนปรัชสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า และหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และดำเนินการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ประชุมได้สรุปสถานการณ์หมอกควันไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ พบว่าจากสถิติสะสมตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันพบจุดความร้อนสะสมทั้งหมด สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จุด ลดลงถึงร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าเก้า เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาที่พบ แปดพันหกสิบหก จุด ด้านพื้นที่เผาไหม้ที่เสียหายจากไฟป่าก็มีจำนวนลดลงเช่นเดียวกัน และพบว่ามีลักษณะแตกต่างจากปีที่ผ่านมา โดยเป็นเพียงพื้นที่จุดเล็กๆ ไม่ได้ขยายเป็นวงกว้าง เนื่องจากการบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพและความรวดเร็วในการเข้าควบคุมไฟได้อย่างทันท่วงที เมื่อเกิดเหตุ ขณะที่ค่าคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่ พบมีค่าเกินค่ามาตรฐานรวม สี่สิบ วัน ลดลงร้อยละ ห้าสิบ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา